สวัสดีครับท่านนิติกรครับผม Dr.Chalawนะครับ วันนี้ มีประเด็นที่จะมาคุยกันนะครับเพราะว่า หน่วยได้ เสนอ บันทึกหลักการและเหตุผล ประกอบร่าง เรื่องของการแก้ไขกฎกตรว่าด้วยเรื่องคุณสมบัติและลักษณะต้องห้าม ของการเป็นข้าราชการตำรวจ นะครับซึ่ง มีดำริ จากท่านผบ.ต้องการที่จะมีการแก้ไข ปรับปรุง กรณีที่ บางหน่วยเนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้อง มามีภารกิจที่จะเกี่ยวกับเรื่องของการ ถวายความปลอดภัยพระมหากษัตริย์ราชินี พระรัชทายาท อารักขาบุคคลสำคัญอื่นๆ การปฏิบัติการเกี่ยวกับการป้องกันและควบคุม การก่อจราจร การต่อต้านการก่อการร้ายสากลและการ ก่อการร้ายในเมือง การรักษาความปลอดภัยหรือปฏิบัติหน้าที่อื่นๆหากหน่วยมีความจำเป็นต้องกำหนด คุณสมบัติเรื่องของความสูงรอบอก ดัชนีมวลกาย นะที่แตกต่างไปกว่าจากกฎกตร นะครับ ซึ่งกฎกตรเดิมนั้นนะครับกำหนดไว้เป็นค่ามาตรฐาน นะครับค่าระดับ มาตรฐานเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะมันน่าจะนานแล้วนะฮะ แต่ทีนี้ภารกิจสำคัญก็เลยจะมีการแก้ไขปรับปรุง ดังนั้น หน่วย จึงส่ง ข้อเท็จจริงมาให้ นะครับปรับเนื้อหา อันสีแดงนี้นะท่านฟัง สีแดงนี้เป็นถ้อยคำที่ทางด้านของกลุ่มงานคดีปกครอง เพิ่มคือแต่เดิมนั้นเนี่ยเขาใช้คำว่า นะครับ หน่วยสมมติว่ามีข้อกำหนดเรื่องคุณสมบัติที่สูงขึ้นที่สูง และรอบอกที่มาก หรือสูงกว่าเกณฑ์ปกติที่กำหนด ทีนี้ ในการร่างกฎหมายเนี่ย ในกรณีที่เราจะไม่ใช้เกณฑ์ปกติที่เขามีอยู่ใน ในกฎกตร คำว่าสูงนี่นะมันเป็นภาษาตลาด นะ คำว่าสูงนี่จะไม่ใช้ในการร่างกฎหมายภาษากฎหมาย แต่ทีนี้ผมก็เลย นะ ตัวแรกก็ใช้ว่าสูงสูงอย่างเดียวนะ ผมก็เลยแก้ไขนะฮะ ในเรื่องความสูง นะครับ ส่วนสูงนะ ที่ เพิ่มขึ้นกว่าเกณฑ์ปกติที่กำหนด เมื่อเดิมนั้นหน่วยใช้คำว่ามาก ใช้คำว่ามากใช่ไหมฮะตัวนี้ หน่วยใช้คำว่ามาก นะผมก็เลยแก้เป็น ส่วนสูงที่เพิ่มขึ้น กว่าเกณฑ์ปกติ นะฮะเพราะมากนี่มันจะเป็นภาษาของพวกสิ่งของนะสิ่งของที่มากยิ่งขึ้น นะฮะ แต่การใช้คำว่าเพิ่มขึ้นนี่นะในการร่างกฎหมายเนี่ย เป็นถ้อยคำที่นิยมใช้กันนะ ในการร่างกฎหมาย ส่วน รอบอก นะ รอบอกนี่หน่วยนี่ใช้คำว่ามาก หรือสูงกว่า มากกว่าหรือสูงกว่าเกณฑ์ปกติที่กำหนด รอบอกนี่แต่ถ้าในกรณีที่เราจะบัญญัติ เป็นถ้อยคำกฎหมายเนี่ย คำว่ามากกับสูงกว่ามากหรือสูงกว่าเนี่ยอย่างที่ผมอธิบายแล้วมันมันเป็นภาษาชาวบ้าน ภาษาทั่วไป มันไม่ใช่ภาษา ทางกฎหมายทางนิติบัญญัติ ก็เลยใช้คำนี้ท่าน รอบอกที่เพิ่มขึ้นกว่าเกณฑ์ปกติที่กำหนด อ่านะ พอคำว่าเพิ่มขึ้นปั๊บเนี่ยมันดูเหมือนกับ คือคือมันมีความหมายเดียวกัน แต่ในการหลักของหลักเกณฑ์ หลักนิติวิธี การนิติบัญญัติเนี่ยการใช้ถ้อยคำเนี่ย มันจะ ดูแล้วมันมีเรียกว่า เป็นภาษากฎหมายมากยิ่งขึ้น ส่วนอีกถ้อยคำหนึ่งนะที่น่าสนใจ หน่วยใช้คำว่า ดัชนีมวลกาย ความหนาของร่างกายหรือ body mass index หน่วยเสนอมาสองคำ คือที่ต่ำกว่าเกณฑ์ปกติ หรือที่แตกต่างจากเกณฑ์ปกติที่กำหนด ตามข้อสองวงเล็บสิบสี่ สิบเอ็ดจุด ข้อสิบเอ็ดเป็นเตล็ด สิบเอ็ดจุดหก โรคอ้วนพีหรือ obesity ปัญหาก็คือว่าสองถ้อยคำนี้ระหว่างที่ต่ำกว่าเกณฑ์ปกติหรือที่แตกต่าง จากเกณฑ์ปกตินะเราควรใช้ถ้อยคำใด นะ ผมเสนอแบบนี้ท่านฟัง ผมเสนอเนี่ยที่เหตุผลที่แก้ไข นะครับมากหรือสูงเป็นภาษาทั่วไป นะครับถ้าเป็นภาษากฎหมายจะใช้ถ้อยคำว่าเพิ่มขึ้น กว่าเกณฑ์ปกติที่กำหนด สองถ้อยคำควรใช้ที่แตกต่างเกณฑ์ปกติที่กำหนดเพื่อป้องกันปัญหาการตีความ คำว่าต่ำกว่าเกณฑ์ ดังนั้น นะฮะควรใช้ถ้อยคำที่แตกต่าง นะเป็นที่แตกต่างจากเกณฑ์ปกติที่กำหนดซึ่งหน่วยจะเลือก ที่จะใช้ดัชนีมวลกายที่ต่ำกว่าหรือสูงกว่ามาตรฐานกลางที่กำหนดในกฎกตรก็ได้ ขึ้นอยู่กับภารกิจ ตรงนี้มีหลายท่านบอกเอ๊ะมันมันจะแตกต่างกันยังไง เพราะคำว่าที่ต่ำกว่าเกณฑ์ปกติ นะครับหรือที่ที่แตกต่างจากเกณฑ์ปกตินี่มันต่างกันยังไงมันก็มีความหมาย คิดถ้าต่ำกว่าจริงๆนี่ดัชนีมวลกายนี่ก็ตั้งไว้ที่ไม่เกินสามสิบ ใช่ไหมครับ